สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูกลุ่มผู้ปลูกสมุนไพรตำบลหนองสามสี อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นการปลูกสมุนไพรเพื่อจัดทำศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้เราก็มีการนำพันธุ์กล้วย ข่าตะไคร้ ซึ่งเป็นสมุนไพรพื้นบ้านท้องถิ่นนะครับ มาปลูกกัน มีวิธีการทำยังไงปลูกยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ โครงการนี้เราได้รับการสนับสนุนพันธุ์สมุนไพรจาก
หนึ่งสองสาม
สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญมาทำศูนย์การเรียนรู้นะครับ
กลุ่มสมุนไพรตำบลหนองสามสี เฮ้
คือจะกินตำบักม่วง
และเราก็ได้วิทยากร
นี่คือ ต้น
ผู้เชี่ยวชาญในการปลูกข่าและตะไคร้
สมุนไพรที่เขาจะปลูกนะครับก็มีต้นกล้วยนะครับเพื่อว่าปลูกไว้เป็นสมุนไพร
ให้กับ โรงงานพริกแกงท่านขุนของจังหวัดอำนาจเจริญ
กล้วยพ่อมดนะครับ
มาเป็นวิทยากรในการ
แล้วก็จะมี ข่าตาแดงนะครับ
ปลูกนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นข่าแดงพันธุ์ใหญ่นะครับ
ข่าตาแดงนะครับ ตะไคร้นะครับตะไคร้อยู่
อันนี้เป็นตะไคร้
นี่ครับแปลงที่เขาเตรียมพื้นที่ไว้นะครับแปลงมันอยู่ประมาณนี้ครับผม
นะครับตะไคร้เขียวใหญ่เขาว่างั้นนะครับ
ใหญ่
เอาข่านี่ปลูก2 คูณ 2 เมตรพุ่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
เอาคือสิมากว้างกันแต่
เพราะว่าคาน่ะถ้าเขาแตกกอขึ้นมาเขาแตกกอขึ้นมาน่ะมันใหญ่เด้ แต่ว่ากับบุฮูดอกบ้านเขาแตกกอซ้ำในแต่บ้านนุกแตกกอได้20 กว่าโลเด้ค่ะ
โอ้ กอเดียวมันบ่ครับ
แตกกอได้หลายเด้แม่น่ะกอใหญ่น้ำเด้
เอานี่ว่าใส่นี่ว่าค่ะ
อันนี้มันขาตาแดงค่ะ แล้วมันก็แตกกอแล้วก็ปลูกง่ายด้วย
ปลูก
นะแล้วบ้านเนี่ย
โอ้ย มันไม่ลูกปลูกก็ได้เด้มันบ่แพ้
เนี่ยค่ะค่ะ
<laughs>
โอ้ยแม่นี่ที่ล่ะ
เอาค่ะ ผู้ลูกหลายกับบ่ปลูก
ขุดนะครับมานี่ขุดจังไหนครับหลุมนี่ขุดหลุมปลูกข่าตะไคร้นี่
มันบ่แพ้เขา ให้วัดก่อนค่ะ อันตรงวัดก่อนเด้ตรงวัดก่อนว่า2 เมตร2 เมตรคูณ 2 เมตรตลับเมตร
ใส่นอบานเนี่ยวัดก็ได้ แนววัดอยู่ใส่นอบานนี่ไม่ไม่ไม่
เสือกบอ เสือกบอ
นี่เม็ดนึงพอดีนอนวัดเอาบ่
ประมาณ
เอาเสือกมาขึงเลยบ่
ผู้ใด
ประมาณ
100 เมตรพอดีนั่นนอนลง
พี่ทอบ่ค่ะ
ท่อพัสลอนก็ได้
บ่เด้อไก่เม็ดอยู่เด้อผู้นี้
เน่เด้ไป มีท่อพัสลอนไหมท่อพัสลอนท่อนแบบว่ามันยังไม่ตัดเขาไม่ชอบปุ๋ย
มีบ่นาง
เขาบ่มาปุ๋ย เขาบ่มาอย่างที่มันเข้ม
บริจาค
แต่ที่มากคือมากดินล้วน
เป็นพยาน
มากดินล้วนบานนี้ก็คือประมาณว่า
เอาด่างเสียม
เวลาที่เขาแตกนอแล้ว
พี่ท่อพัดร่อนพี่ ไหม
เขาเอาแกบมาคอยพวน
จันจันท่อพัดร่อนจัน
เขามักให้มันดินล้วนเพราะว่าเขาจะได้แตกนอขึ้นได้
หุ่นหมอนไปแบกมาแล้ว
เขาต้องพวนเขาต้องดูพวนแต่ว่าอย่าฟ้าวใส่ปุ๋ย
อ๋อปลูกข่าบ่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ
ให้
โอ้ยเขาแบกท่อพัดร่อนมาแทกแล้วเอามาพี่
ใช่อยู่ค่ะแต่ว่ามันต้องแตกกอซ้ำพี่ เนี่ยให้มันโต
อ๋อแต่กอซ้ำนี่
ตรงนี้เปิดเจ้าของพื้นที่เพิ่นเอาคุณลงนะ
ให้มันโตเท่านี้ มันก็สามารถใส่ปุ๋ยได้แต่ถ้าใส่ปุ๋ยไปแล้วเข้าแบบใจห้อนมันแน่นไงไว้มันใส่ปุ๋ยไปมันสิตายเบิดเลยค่ะ
เอามาพี่จัน
มันจะยุบโอ้ยตายละบัด เมตรกว้างกับ2 เมตรระยะแถว
คันปลูกข่านี่คือให้บ่ให้เอาเสียมขุดเนาะครับให้บักจกขุด
อากะทิเราทดสอบการปลูกข้าลูกคุณให้พ่อแม่เบิ่งในแล้วลูกเนี่ยนี่ค่ะเดี๋ยว
คุณหลุมจังไหนลูก
ขุดให้เบิ่งจักหลุมเบิ่งดูครับ
นี่ ขุด
สาธิตหนึ่งหลุม
เวลาการปลูกข่าอย่าขุดลึกบ่ต้องปลูกลึก บ่ให้ปลูกลึกค่ะผู้ใดมีแกบถ้าใครมีแกบให้เอาแกบมาค้นกันกับเดียน
ก่อน
อ่ะค่ะเอามาเลยบาทเนี่ย
นี่คือข่าค่ะ
อันเป็นอย่าง2 เมตรมันคือมาอยู่นี่บาทนี้ บ่แม่นค่ะ ที่แรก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 ค่ะที่แรกเขาแท้นะ
ที่แรกตัวนี้
อ่า
ไปเสียงเพื่ออันลงปลูก
ลองเวลาปลูกค่ะ คันเวลาปลูกค่ะอย่าประหยัดอย่าประหยัดนอพันนะคะถ้าปลูกได้รู้ปลูกอยู่สวน
โอ้ยเป็นตะไปต้มต้มไก่เห็ดตัวนี้
โลกมา เอาปลูกไปว่าให้มันเป็นนอโลให้มันเป็นอันนี้เลยเป็นกอเลย
ปลูกหลุมโอ้คุ้มละโลเห็นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ปาด
อีหยัง
ตัวกันพร้อมมาดิ โอ้ยตัวกันพร้อมเลย
เอากาประมาณว่าขุมละโลขุมละโล
ปาด มาใส่หลายแท้
แล้วก็ถม แล้วก็ถมเลยถมกามาถมกาไว้มันสีทอมันเนี่ย โอ้ยมันแบบหน่อยนี่เนาะแม่นค่ะให้มันถมหัวมันเลย
ถมเลิกบ่ครับเนี่ยบ่ถมบ่ถม
ไม่ถมลึกไม่ถมลึก
แม่บุญเลี้ยงเขาไปปลูกเขาไปปลูก
เอาไอ้มาถมให้มันอย่างนี้ซื่อๆถมหน่อย
กำลัง นี่เนาะครับกำลังปลูกเบิ่ง
ปลูกได้สาวบริสุทธิ์แม่นบ่มื้อนี้
ปลูกเบิ่งครับนี่ ซ้ำนี่ก็แล้วเนาะครับนี่
แล้วเอาแกบเอาฝุ่นมาใส่เลยที่นี่
เพิ่นมาบ่ให้ใส่ฝุ่นเนาะ
แกบ
ใส่แต่แกบ
ปากกาย่างเขาไปได้ผู้หน่อย
ก็แล้วนะครับซ้ำนี่
แม่นค่ะ
มันง่าย
นี่ก็ได้เลยตัวโอเคแล้วเนาะค่ะเนาะ
ให้เว้าแน่เด้อ
เอาเลยครับ
แตกเนื้อเด้อไผอยากได้ สนใจสั่งเด้อจ้ากลุ่มปลูกสมุนไพรน้องสามสีจ้า
ครับผมโอ้ครับครับ
นี่ค่ะ แตกเนื้อแน่นอนบานนี่
แตกมันจะแตกมันจะ ให้มันซื้อกันแน่ๆสามคนขุดให้มันจะซื้อกันนะคะให้มันสวยเวลาถ่ายรูปมันจะได้สวย
เดี๋ยวขอถามเนี่ยครับบัดนี้มันห่างระยะห่างกันแนวนี่ครับปลูกอย่างอื่นแซมได้บ่บัดนี้
ค่ะก็จะปลูกตะไคร้แซม
เอาปลูกตะไคร้แซมได้แม่นบ่ครับ โอ้ที่ระยะห่างกันตรงจุดนี้เนาะครับ2 เมตร
เราสามารถปลูกตะไคร้ได้อีกเลย
ได้อีกจักแถวครับนี่ตะไคร้ได้อีกหนึ่งแถวหรือสองแถว อีกแถวหนึ่งไปเลยแม่นบ่ครับ
แถวนึงไปเลยเพราะว่าเขาจะได้เป็นพี่เลี้ยง
โอ้ปลูกเป็นพี่เลี้ยงกัน
สมมติว่าถ้าเราไม่ปลูกตะไคร้ถ้าปลูกมันสำปะหลังอะไรแต่ว่าคือมันมีตะไคร้มากคือ
ให้ก่อนเพิ่นจ้างซื้อว่าคนมาขายมีแต่ดารา
ดาราเว้ย
หลุมนี่เพิ่นก็กำลังปลูกนะครับ
อันนั้นเอาไว้พอดีพอดีนะคะ
ดาราผู้เก่าแท้
แต่ถ้าแบบนี้มันก็สวยอยู่แต่ว่าถ้าเราจะขุดเอาจริงๆอ่ะขุดยาก
เวลาเฮาขุดคานี่เฮาสิขุดเพียงละจงไว้จักแง่งสองแง่งหรือว่าขุดเบิดเลยครับ
ได้แต่ว่าปกติคาเนี่ยเขาปลูกซ้ำค่ะ
ธรรมดามาเนี่ย ตัวนี้ก็เรียกขาแดงเป็นบ่
หมายถึงว่าเฮาปลูกขุดเบิด
เขาเอิ้นว่า
แม่นบ่ครับ
หมดไม่ต้องจง
เออเขาปลูกหมดก็ได้แต่ว่าบ้านเฮา
โอ้นึกว่าขุดแล้วจงไว้จักแง่งสองแง่งให้มันเป็นนอต่อออกมาอีกอะนะ
มันก็ได้อยู่จะมาถ้าเราจะทำการค้าน่ะ มันบางครั้ง
ต้อง
อันนี้ไปในบ้านน้ำเอง
มันจะไม่โล
ต้องขุดหมดต่อครับเนาะ
แมนค่ะเขาไปปลูกแปลงอื่นแล้วก็มาปลูก
อ๋อครับครับ
พ่อนั่ง
แปลงนี้
ครับ
พ่อนั่ง
ลมมันเย็นบ่
นะครับพูดถึง ซอยกันขุดนะครับซอยกันปลูก
แน่ที่ละเฮา
<laughs>
นี่จ้า
เอาเขากับปลูกมันคือมีนอเหรอนี่
ห้วยห้วยห้วย
มันคือมีนอออกมาเหรอ
ด่วนจ้าด่วน
เร็วท่านใจ
เป็นหวดเร็วท่านใจเลยนี่
มาเบิงเด้อจ้านี่มาเบิงเด้อ
เขากับปลูกมีนอเลย
กลุ่มสมุนไพรน้ำสีปลูกนอขึ้นทันทีจ้า
มาเดี๋ยวนี้
บ่ได้ใจเด้อ มันเป็นตะไคร้เด้อนี่ค่ะ
ผู้ปลูกก็ไอ้ผู้ขุดก็ขุดนะครับผู้ปลูกก็ปลูก
โอ้ยหัวขึ้นกับต้นคือเก่า
นั่นเลยลุกคางเงินค่ะมัน
เป็นลง
ดินแม่
นั่นพี่เจ้าย้ำมาพี่นั่น
ประมาณ2 ข้อนิ้วมือครับ
ฟังค่ะตะไคร้เอาลงนะสองขอนิ้วมือ
สองคอในมือ
ดินแบบนี้ดินเหนียวขอเดียวก็พอ
คอเดียวนิ้วเหนียว
เพราะว่าสองนิ้วมือนี่ดินมันหลวนเวลาหดน้ำมันดินยุบ
โอ้มันยุบลง
อันนี้เหนียวนิ้วเดียวก็พอ
ขุดหลุมจังไดครับบัดนี้
แล้วหลุมเตรียมยังไงคะหลุม
เสียมครับ
เอาเสียมมากระจกจังไดพันตะไคร้พันไอ้เกษตรขาวเด้อค่ะลักษณะของตะไคร้พันเกษตรขาวของบ้านเฮามันจะแตกเป็นอันนี้เนาะ มันจะแตกแขนงแต่ว่าตัวนี้ถ้าเขาใหญ่จริง บนเจ้าเจดเบื้องล่ำ มันจะขึ้นล่ำแบบคือเขาเอาน้ำหนักเอาความใหญ่เอาน้ำหนักที่เขาปลูกแต่ว่าถ้าความขาสมมติว่าความหอม สู่บ้านเฮาบ่ได้แต่ว่าถ้าจะขายเอาน้ำหนักขายเอาคุณภาพ ก็คือตัวนี้เกษตรขาว มันก็จะมีเกษตรขาวก็เกษตรเขียวแต่มันก็อันเดียวกันแต่ว่าถามว่าถ้าเราปลูกแล้วบำรุงที่ดีบำรุงดีก็คือว่า ไร่หนึ่งได้ประมาณ3 ตัน 3 ตัน 7
ไร่หนึ่ง3 ตัน 7
แม่นค่ะแต่ว่าตะไคร้บ้านเฮาไร่หนึ่งได้ประมาณ ได้ประมาณ2 ตันกว่าไม่ถึง2 ตัน 5ที่โรงงานอันนี้คือพันธุ์ที่โรงงานเขาเจ้าสั่งมาให้ปลูก
เดี๋ยวเฮ็ดหยังก่อนครับนี่ซักลงดำหน้าบ่
แม่นครับเพราะว่าใจเสียมันหนาไง
ซักลงดำหน้าเอาซักเบิ่งกันนั้นเป็นยังไงโอ้ยขี้ตม
เอาเสียบตัวเป็นผู้เสียบ
สักลงสักลงสักลง
จะเป็นเอียงหรือตรงนี้ได้หมด
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยว
ตรงนี้มันต้นไม้ใส่สองต้น
อ๋อเสียมสัก
ค่ะจะตูคนเดียว
เอาต้นเดียวเท่านั้นบ่ครับ
เดียวกันเด้อเดียวกันเด้อ
เอามาสิมาง่ายเถอะบัดนี้ อ้าวซักหลุมนะครับซักหลุมปลูกตะไคร้ตอนนี้ นี่ครับตั้งหลุม หลุมซ้ำนี่เนาะครับ นี่ก็หลุม ผ่านไปเพื่อนกับปักดำคือดำหน้าเนาะครับปักเอียง
จ้าป้าเอียงหัวจ้าว่าสั้น
ปักเอียงคือดำหน้า
ถ้าหัวหน่อยนั่น
ห่วยหัวหน้าคุณบ่ใส่ดีบ่ค่ะ
ปักเอียงเนาะครับเพิ่นว่า
ถ่ายรูปมันก็จะเป็นสวยงามแต่ว่า
ใส่ต้นละอัน
โอ้ยแบบจังสีมันโดนเนิงให้มันบ่เนิงนี่ล่ะนางงวก
เนึ่งแล้วจ้าเนึ่งแล้ว
เอาคือสิมาเฮ็ดง่ายแต่ตะไคร้
เศร้าเฮ็ดมา
ไปปลูกหน้าแล้วสั่นไปดำหน้าข่อยลุกว่าสั่น
เศร้าดำหน้าแล้วก็สันแนวนี่
ง่ายปานนี่พี่
บ่ฮู้ว่ามันปลูกง่ายปานนี้
ซักดำหน้าลงนะ
มันเอียงมันจะไป
ปลูกดำหน้านะครับปลูกคือดำหน้านี่นะครับซักลงดำหน้านี่ บ่ฮู้ว่ามันปลูกง่ายปานนี้ปลูกตะไคร้
เป็นหยังก็ต้องปลูกตะไคร้ปลูกตะไคร้เพราะว่าเป็นที่เลี้ยง เพราะว่าคานกว่าเขาจะแตกกอเขาใส่เวลาประมาณปีครึ่ง แต่ว่าเขาก็ต้องหาพืชที่อายุสั้นมาปลูกเพื่อว่าคุ้มดิน คุ้มดินให้เพิ่นน่ะนะคุ้มดินให้ค่ะ
ถ้าตะไคร้หัวน้อยใช้สองนะคะ
ถ้าหัวใหญ่หัวใหญ่ใส่หนึ่ง นี่นะครับเป็นซัก
เอาล่ะจ้ะพี่น้องค่ะ
คือดำหน้าผงนะครับดำหน้าซักลง
แล้วว่าถนัดมาก
<laughs>
แม่ใส่ สอง แม่ให้แม่ปลูกในต้นหนึ่ง
อันนี้ขุดตื้นๆเนาะครับเนาะ
มานี่อันนี้แม่สิมาเบิ่งได้บาทว่าของแม่อยู่แคมตะกะ
เออ
กันแล้ว
แต่ว่าขันนอออกมานี่หามาสับเอาเด้
จ้าให้มาสับเอาเองเด้อ
ค่ะ
<laughs> มาสับเอามาเฮ็ดพันธุ์เด้บ่ได้เด้
บ่ยากบ่ยาก
แบบผสมนะครับบ่ได้สมเลย
เพราะว่าถ้าบ่ได้ปลูกเลยมันบ่ยากดอก
เออพี่นาพอดีมาขุดเอาพอดีเป็นนอ
ก้นนอกกล้วยมาให้แน่
พันธุ์อิหยังก่อนครับนี่พันธุ์
50ว่าซั่น
พันธุ์น้ำว่า50บ่ ปากซ่องบ่
ปากช่องหา
น้ำว้า50อะไรนะอะไรอะไรอองอองมะลิออง
อันนี้เป็นตะบดได้
มะลิอ่อง50
อ๋อที่เต็มๆนะบ่
ครับ โอ้ต้นน้อยๆใส่ปลูกใหญ่กว่าหมู่เนาะครับนี่
เขาบ่ให้เอาอันนอไปหลาย เขาสิไว้ต้นมองละต้นสองต้นพอเดี๋ยวนอมันเขาสิสับ
ใหญ่มันบ่หุบอันนี้